ผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์เตรียมตัวรับมืออุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองหัวหินค่ะ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายอภิวัฒน์ เลาหวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สี่ ประจวบคีรีขันธ์ นายธนวัฒน์เรืองเดช หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่บริเวณคลองตะเกียบคลองพระราชดำริ ข้างวัดเขาไกรลาดอำเภอหัวหิน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ นายสมคิดจันทมฤกกล่าวว่า จากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี ในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ โดยเฉพาะที่อำเภอหัวหิน ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มเคยประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมขังเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ถ้าสถานการณ์เป็นไปตามที่พยากรณ์ไว้ ปริมาณน้ำอาจจะมีมากขึ้น โอกาสที่น้ำจะท่วมขังในบริเวณพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินนานขึ้น จึงได้ประสานกับท่านนายกเมืองหัวหินในอำเภอหัวหิน รวมทั้งบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือปภ.จังหวัด ปภ.เขต สี่ และชลประทาน วางแผนเตรียมความพร้อมด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำพร้อมเจ้าหน้าที่ เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เทศบาลหัวหินเคยได้ติดตั้งไว้แล้ว โดยคลองตะเกียบที่เป็นจุดรับน้ำมีโอกาสที่น้ำจะเอ่อท่วมในบริเวณชุมชน ก็เลยมาติดตั้งสองเครื่องมือ เครื่องมือแรกก็คือเครื่องมือผลักดันน้ำ โดยประสานทางชลประทานมาติดตั้งเครื่อง จุดนี้เป็นจุดที่จะมาเสริมเครื่องมือของปภ.สี่ เป็นเครื่องสูบน้ำที่มีกำลังแรงสูงสุด สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาที เชื่อว่าการบูรณาการร่วมกันจะช่วยไม่ให้เกิดน้ำท่วมขัง หรือถ้ามีกรณีน้ำท่วมขังก็จะท่วมขังน้อยที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุดในการระบายน้ำลงทะเล และอีกจุดที่บริเวณสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ ก็จะไปดูตรงจุดนั้นด้วย นอกจากนี้ที่อำเภอบางสะพานและอำเภอทับสแก ก็มีโอกาสน้ำท่วมขังในชุมชน เพราะว่าดูตามแนวทางที่อุตุพยากรณ์ไว้ว่าจะมีฝนตกหนัก น่าจะเป็นในเรื่องของพวกน้ำที่ลงมาจากภูเขา อาจจะมีในเรื่องของดินสไลด์ หรือว่าเกิดความเสียหายได้เช่นเดียวกัน ก็มีการเตรียมพร้อมรับมือแล้ว
ครับในช่วงนี้นะครับ มี การพยากรณ์ ว่าในช่วงวันที่สี่ ห้า หก พฤศจิกายนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ฝนจะตกหนักมากกว่าช่วงที่ผ่านๆมานะครับถ้า สถานการณ์เป็นไปตามที่พยากรณ์เนี่ยโอกาสที่น้ำปริมาณน้ำอาจจะมีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่น้ำจะท่วมขังในบริเวณพื้นที่ของเทศบาลเมืองหัวหินเนี่ย นานขึ้นนะครับ ในการดำเนินการผมก็ได้ประสานกับทาง ท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ท่านปลัด นะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอ หัวหินนะครับรวมทั้ง บูรณาการกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือและระบายน้ำนะครับก็คือทางปภจังหวัดนะครับศูนย์ปภเขตสี่นะครับแล้วก็ชลประทานเพื่อที่จะนำทรัพยากร ทางการระบายน้ำเนี่ยนะครับมาช่วย เสริมนะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยท่านได้เตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับเอามามาเสริมจุดจุดนี้ครับเป็นจุดที่เป็น คลอง พระราชดำรินะครับที่มีโอกาส ที่น้ำจะเอ่อท่วมในบริเวณชุมชนก็เลยมาติดตั้ง สองสองเครื่องมือนะครับเครื่องมือแรกก็คือเครื่องมือผลักดันน้ำโดยจะ ประสานทางชลประทานมาติดตั้งเครื่องแล้วก็จุดนี้ครับเป็นจุดที่จะเอามาเสริมเครื่องมือของศูนย์ปภเขตสี่เป็นเครื่องสูบน้ำที่มีกำลังแรงสูงสุดเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาทีครับ เชื่อว่าการบูรณาการร่วมกันนะครับทั้งของส่วนของเทศบาลเมืองที่มีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับแล้วก็เครื่องมือต่างๆเนี่ยจะช่วยนะครับ ไม่ให้เกิดน้ำท่วมขังหรือถ้ามีกรณีท่วมขังก็จะท่วมขังน้อยที่สุดนะครับใช้เวลาน้อยที่สุดในการระบายน้ำลงสู่ทะเลครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีจุดที่ศูนย์เฉลิมพระเกียรติสิบเก้าไร่ด้วยนะครับจะไปดูจุดนั้นด้วยเช่นเดียวกันครับภาพรวมมีอยู่สามจุดนะครับที่กำลังดูเป็นพิเศษก็คือจุดที่ ของเทศบาลเมืองหัวหินจุดนี้นะครับจุดหนึ่งที่มีโอกาส มากนะครับจุดที่สองก็เป็นที่ของบางสะพานนะครับกับของทับสแกนะครับที่ที่มีโอกาสที่จะน้ำท่วมขังเพราะว่าดูตาม แนวแนวที่เขาพยากรณ์นะครับก็มี โอกาสที่ฝนจะตกหนักในสามจุดนี้ครับ ส่วนอีกสองจุดนั้นนะครับยอนน่าจะเป็นนอกจากน้ำท่วมในชุมชนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของพวกน้ำที่ลงมาจากภูเขานะครับอาจจะมีในเรื่องของ ดินสไลด์หรือว่าเกิดความเสียหายได้เช่นเดียวกันครับ